ตอนนี้เรื่องของการแก้ไขปัญหาไซเบอร์สแกมไทยเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยวแล้ว
ค่ะ
มีหลาย ๆ ชาตินะคะเข้ามาเพื่อที่จะหวังแก้ไขปัญหาเรื่องนี้คู่กับไทยด้วย โดยล่าสุดค่ะนายหลิวจงอี้ได้ร่วมหารือกับกองทัพบกของไทยนะคะ เพื่อที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาไซเบอร์สแกม โดยเปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลกัมพูชานั้นมีความเชื่อมโยง แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิติ พลเอกดิเรก บงการหัวหน้าศูนย์ประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ในฐานะผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก ให้การต้อนรับนายหลิวจงอี้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะ สาธารณรัฐประชาชนจีน พร้อมกับคณะผู้แทน ณ ห้องจปร อาคารพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ กองบัญชาการกองทัพบก เพื่อหารือถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงและความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ พลเอกดิลกเปิดเผยค่ะว่าข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันพบว่ากลุ่มขบวนการสแกมเมอร์ที่ถูกกวาดล้างอาจเปลี่ยนพื้นที่ปฏิบัติการและพยายามใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางผ่านไปยังประเทศที่สามโดยแฝงตัวในลักษณะนักท่องเที่ยวหรือว่านักลงทุนส่งผลให้การคัดกรองนั้นทำได้ยากจึงจำเป็นที่จะต้องอาศัยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างกองทัพบกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงการสนับสนุนข้อมูลจากทางการจีนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสกัดกั้นและจับกุม ในขณะเดียวกันค่ะนายหลิวจงอี้ก็ชื่นชมถึงความร่วมมือระหว่างไทยเมียนมาและจีนในการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมในพื้นที่เมียวดีซึ่งก็สามารถจับกุมและส่งกลับผู้ต้องหาชาวจีนกว่า หกพันหกร้อย คนพร้อมขอให้ไทยนะคะเพิ่มมาตรการสกัดกั้นลักลอบผ่านแดนและเน้นการรักษาวัตถุพยานอย่างรัดกุมเพื่อขยายผลดำเนินคดีอย่างมีประสิทธิภาพทางนี้ฝ่ายจีนยังได้แสดงความเห็นถึงความจำเป็นในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติในภูมิภาคอย่างจริงจังเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและเสถียรภาพโดยรวม
นอกจากนี้ไทยยังได้จับมือกับ ยู เอ็น โอ ดี ซี ต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ แถลงการร่วมกรุงเทพสร้างหุ้นส่วนโลกปราบสแกมเมอร์ค่ะ ประเทศไทยตอกย้ำบทบาทผู้นำระดับโลกในการต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต หลังเป็นผู้ริเริ่มและเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ ร่วมกับสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการประชุมครั้งนี้มีผู้แทนระดับรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงอธิบดี และเอกอัครราชทูตจากทุกภูมิภาคทั่วโลก รวมถึงสหภาพยุโรป องค์การระหว่างประเทศ ภาคประชาสังคม และนักวิชาการ เข้าร่วมกว่า สามร้อย คนจาก หกสิบ ประเทศด้านของนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศระบุนะคะว่าการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตได้พัฒนาเป็นอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ และเชื่อมโยงกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน การค้ามนุษย์และแรงงานบังคับ โดยไทยเดินหน้าดำเนินการเชิงรูปธรรม เพื่อรื้อถอนเครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ ด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยย้ำนะคะว่านานาชาติให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ และประเทศไทยมีความจริงจังในการปราบปรามสแกมเมอร์ พร้อมขับเคลื่อนความร่วมมือสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมโดยที่ประชุมยังได้รับรองแถลงการร่วมกรุงเทพ โดยมีหลายประเทศและภาคเอกชน อาทิ ติ๊กต็อก ได้ร่วมสนับสนุนและยกระดับความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนข้อมูล การคุ้มครองผู้เสียหาย และการป้องกันการหลอกลวงออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นร่วมกันว่าปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ เป็นวาระระดับโลกที่ไม่มีประเทศใดแก้ไขได้เพียงลำพัง